โอ้สวยกริบคันนี้น็อตเดิมครับไม่มีขยับเลยเนี่ยวิ่งน้อยมากคันนี้น่าสนใจมากครับใครสนใจคันนี้ได้รถวิ่งน้อยแบบนี้ถือว่าแจ๋วเลยครับ feel ดีครับนั่งดีนั่งสบายแน่นอนเบาะปรับไฟฟ้าครับได้แปดทิศทางเนี่ยปรับต่ำนี้ก็ได้ ทัศนวิสัยในการมองดีมากครับ Accord เนี่ยเงียบนุ่มสบายอยู่แล้ว กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ Accord รถผู้บริหารวันนี้บอยพาคันนี้สวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็น Honda Accord ปี สองพันสิบหก เป็นตัว สองจุดศูนย์ อี แอล ไมล์น้อยมากใครอยากได้ดีเลย คิว อาร์ Code บอยครับ add ไลน์ คิว อาร์ Code บอยอยากได้รูปเต็มอัลบั้มเต็มนะครับ add ไลน์เข้ามาหาบอยออกรถยังไงทักไลน์เข้ามาถามกันได้ครับมาครับเรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกัน ไฟหน้าครับได้เป็นโคมไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มาครับเราก็ได้ตัวไฟ Daytime Running Light นี่เป็นเส้น แอล อี ดี ครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นเส้น แอล อี ดี ตรงนี้มาครับด้านล่างครับได้ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ครับกระจังโครเมียมนะครับมีทั้งตอนบนนี่ที่เป็นกระจังด้านหน้าแล้วก็เส้นโครเมียมตัดชายกันชนด้านล่างนี่ครับ มาดูแม็กกันบ้างครับมาท่านผู้ชมตัวนี้เจ้าของเขาใส่แม็กเลนโซ่เป็นแม็กขอบสิบแปดมาให้ครับขนาดยางอยู่ที่ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ครับยางปี สองพันสิบเก้าแต่ดูเดี๋ยวดูยางก่อนแป๊บนึงถ้าท่านผู้ชมมาดูรถคันนี้เดี๋ยวบอยดูยางเปอร์เซ็นต์สักปี สองพันยี่สิบสอง ให้ยางปี สิบเก้าแต่แม็กสวยนะแม็กสวยเลยด้านข้างครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาด้วย ในโฉมปี สิบหก นี่ได้ LaneWatch มาแล้วครับกล้อง Honda LaneWatch สวยงามครับปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกทั้งประตูฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับนี่ มาดูแผงข้างประตูและโครงสร้างหลักกันครับวัสดุแผงข้างประตูครับเป็นหนังครับตรงนี้เป็นหนังครับด้านล่างนี้เป็นพลาสติกได้ไฟส่องสว่างมา แล้วก็มือเปิดประตูเนี่ยกรอบเป็นลายไม้ครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมได้ลำโพงเสียงแหลมมา ตรงโครงสร้างหลักครับ ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค เดิมๆเลยครับสวยๆดูเพจตัวรถครับ นี่ นี่เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ อันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับรหัสเครื่อง อาร์ ยี่สิบ ครับนี่เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ประตูหลังนี่ได้ได้ม่านบังแดดมา ได้ม่านบังแดดตรงนี้มา แล้วก็ ด้านข้างเป็นหนังครับที่เท้าแขนเป็นหนังเช่นเดียวกันด้านล่างพลาสติกแล้วก็ได้ไฟส่องสว่างมา ดูโครงสร้างหลักครับ สวยงามมาก ดูด้านท้ายของตัวรถกันครับเป็นไฟ แอล อี ดี ครับนี่เป็นเส้นไฟ แอล อี ดี นะครับ เส้นไฟ แอล อี ดี ได้ไฟเบรกมาทั้งหมดสามตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามบนนี้ครับ ได้กล้องถอยมาด้านล่างครับชายกันชนตัดกรอบด้วยโครเมียมครับได้ไฟทับทิมมาครับฝั่งซ้ายขวา มาดูโครงสร้างหลักด้านหลังกันครับนี่ตะเข็บเบนอาร์ครับนี่ เดิมๆเลยครับสวยๆเลยครับ น็อตครับนี่ไม่เคยแกะเลย อีกฝั่งบ้างครับเนี่ย อันนี้ครับ ดูน็อตครับ สวยๆเลย ไปซุ้มยางอะไหล่ นี่เลยท่านผู้ชมมา ดูในซุ้มนะครับดูตะเข็บอ่อนของเดิมเลยครับนี่ ครับซุ้มเดิมเลย ล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กครับเครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบวิ่งน้อยด้วยสวยด้วยคันนี้น่าใช้จริงๆ ดูโครงสร้างหลักกันครับนี่ ครับตะเข็บเป็นอาร์คเดิมหมดเลยครับ ประตูหน้าฝั่งคนขับครับปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกนี่ แล้วก็แผงข้างประตูครับเหมือนกันเป็นหนัง ได้กระจกออโต้ฝั่งคนขับแล้วก็ memory เบาะครับ memory เบาะได้สองตำแหน่งครับดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ครับตะเข็บเป็นอาร์ค โอเคสวยงามไปครับเดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องครับไปมาครับชมหน้าห้องเครื่องกัน ฝากระโปรงเป็นโช้ค หัวที่ชม body มารอบคันแล้วนี่พอถึงหน้าห้องเครื่องนี่สวยรอบคันเลยนะนี่ดูน็อตนี่ไม่เคยแกะเลยนี่เพื่อน นี่ดูนี่ดูดูเม็ดอาร์คตรงนี้นี่ เดิมหมดเลยครับคานหน้านี่ครับนี่จุดจุดเชื่อมคานหน้าครับ นี่ครับเม็ดอาร์คนี่ ดูดูช้าๆเลยนี่เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คตรงนี้ครับ นี่ครับคานไฟครับ โหสวยกริบคันนี้น็อตเดิมครับไม่มีขยับเลยเนี่ย ดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี เทค ขนาด สองพัน ซีซี ครับตัวนี้เหลือๆเลยนะครับแต่ถ้าใครชอบออปชั่นใน สองจุดสี่ นะครับก็จะมีออปชั่นเพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียวแต่ว่าจะได้จริงๆแล้วใน สองจุดสี่ เนี่ยบอยว่ามันต่างกันที่ขนาดเครื่องยนต์มากกว่านะครับ สองจุดสี่ เนี่ยสมมติต้องการที่เร่งแบบปู๊ดปาร์ตเลยเนี่ยแบบ สองจุดสี่ เนี่ยถึงใจโอเคครับแต่ สองจุดศูนย์ เนี่ยแค่นี้ก็กระชากพอละค่าเฉลี่ยในการกินน้ำมันนะครับค่าเฉลี่ยของเขานะอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรครับทำได้แน่นอนครับ ไปครับเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกันไปดูความสวยงามของห้องโดยสารครับมาครับเราเข้ามาอยู่ภายในเจ้า Accord คันนี้กันแล้วดูคอนโซลด้านบนหมดเลยครับวัสดุตัวนี้เป็นหนังนะครับแต่ว่าดูคุณภาพของตัวหนังเขาสิไม่มีรอยแตกลายไม่มีรอยขูดขีดเลยครับไม่มีซีดจางไม่มีแดดเลียเลยถัดตรงมาตรงนี้ก็เป็นลายไม้ครับสวยงามมากนี่เป็นลิ้นชักใส่ของครับผม มาดูเบาะครับนี่เบาะนะครับเบาะปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับครับ เบาะหนังดูปีกดูปีกฟองน้ำเบาะเขาดีเนี่ยเห็นไหม สวยๆเลยครับ ที่เท้าแขนครับเป็นหนังครับแล้วก็เปิดออกมาปุ๊บได้อะไรบ้างข้างในมีที่ใส่ของมี power outlet เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี ครับสำหรับเสียบครับตรงนี้แล้วก็ได้ที่วางแก้วตรงนี้มาหรือว่าถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดแบบนี้ได้ ตรงนี้มันเป็นสีดำ black gloss นะครับตรงฐานตัวเนี้ย ได้ตัวม่านหลังไฟฟ้าครับอ่าเดี๋ยวดูดูภาพด้านหลังครับบอยกดม่านให้ดู นี่ครับ เป็นม่านหลังไฟฟ้าคือปุ่มกดที่บอยกดตรงนี้ สเต็ปเกียร์ครับมีตั้งแต่ตัว L ขึ้นทางลาดชัน ดี สาม ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ครับนะสวยงามมากหัวเกียร์ก็ยังสวยๆอยู่เลย ตรงนี้ครับได้ power outlet มาอีกหนึ่งช่องครับแล้วก็ที่ใส่เศษเหรียญมาเปิดตรงนี้ครับได้ที่ใส่ของมาแล้วก็ได้ ยู เอส บี มาอีกหนึ่งพอร์ตครับ มาดูแอร์ครับ แอร์เป็นแอร์แบบ Dual Zone ครับเป็น digital auto เป็น Dual Zone ด้วยเลือกปรับซ้ายขวานะครับอุณหภูมิซ้ายขวา ได้หรือว่าจะกด sync กันก็ได้ครับถ้ากด sync กันเนี่ยก็ปรับซ้ายขวาเข้ากันอย่างเงี้ย มาดูที่หน้าจอวิทยุครับก็มี audio มีข้อมูลมีการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนมีเชื่อมต่อโทรศัพท์รายการแอปพลิเคชัน ครับก็สามารถดาวน์โหลดติดตั้งแอปได้ครับหน้าจอแสดงผลตรงนี้ใส่ ซี ดี ได้เล่น ซี ดี ได้ครับ มาดูที่เรือนไมล์และพวงมาลัยครับนี่พวงมาลัยครับหุ้มด้วยหนังครับด้านบนนี้ก็จะเป็นสีลายไม้เข้มๆนะฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็น multifunction ครับวางสายรับสายโทรศัพท์ฝั่งขวามือเป็น cruise control ดูเรือนไมล์เลยครับตัวนี้อยากโชว์เลย ท่านผู้ชมรถปี สองพันสิบหก ครับ ดูเลขไมล์สิครับวิ่งไปแค่ แปดหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลรับประกันเลขไมล์แท้ครับเฉลี่ยแล้ววิ่งปีละหมื่นโล วิ่งน้อยมากคันนี้น่าสนใจมากครับใครสนใจคันนี้ได้รถวิ่งน้อยแบบนี้ถือว่าแจ๋วเลยครับ มาดูด้านบนครับม่านบังแดด ได้กระจกสองหน้ามาไฟสองแผนที่ได้มาสองตำแหน่งได้ที่ที่ใส่แว่นมา ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารก็เช่นเดียวกันครับได้ตัวกระจกสองหน้ามา feel ดีครับนั่งดีนั่งสบายแน่นอนเบาะปรับไฟฟ้าครับได้แปดทิศทางเนี่ยปรับต่ำนี้ก็ได้ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันครับว่านั่งหลังจะสบายไหมรถผู้บริหารเน้นความสบายอยู่แล้วด้านหลังไปชมกันเข้าไปอยู่ที่ผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับนี่ดู legroom เนี่ย headroom เหลือๆเลยองศาของเบาะประทับใจมากนั่งสบายมากเดินทางไกลๆก็ไม่ถือว่าเมื่อยเลยครับก็ตัวด้านข้างเนี่ยได้ตัวม่านบังแดดมาด้วยเนี่ยครับ แล้วก็ไฟสำหรับอ่านหนังสือได้มาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ ใช้ได้เลยหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารสามตำแหน่งแต่ถ้านั่งกันสองคนนี่กางตรงนี้มาที่เท้าแขนได้ที่วางแก้วมา แอร์หลังเนี่ยไอเย็นออกมาเลยครับลมเย็นออกมาใช้ได้เลยมีแอร์หลังให้ด้วย feel ดีมากนั่งหลังใช้ได้เลยก็ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารตอนหน้าที่เป็นเบาะคนขับหรือว่าเป็นเบาะผู้โดยสารหรือเป็นเบาะตอนหลังเนี่ยนั่งสบายทุกตัวเลยครับไปเดี๋ยวไปลอง test drive กันการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับไป มาครับเรามาลอง test drive ช่วงล่างของเจ้า Accord คันนี้กัน ลองโยกก่อนครับซ้ายขวานี่ช่องว่างพวงมาลัยไม่มีเลย ใช้ได้เลยนะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ก็พุ่งขนาดเนี้ย ไม่ต้องขยับไปถึง สองจุดสี่ หรอกครับ ถ้าว่าไม่ได้ติดออปชันอะไรที่มันขนาดนั้น จริงๆแล้วออปชันมันแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ สองจุดศูนย์ กับ สองจุดสี่ เนี่ย แต่ว่าตอนเนี้ยตัว สองจุดศูนย์ เนี่ยถามว่ากำลังขับดีไหม อัตราการเร่งดีไหมถือว่าดีเลยครับ ทัศนวิสัยในการมองดีมากครับ Accord เนี่ยเงียบนุ่มสบายอยู่แล้ว มาเดี๋ยวลองนี่ยกไฟเลี้ยวปุ๊บ Honda Lane Watch ทำงานครับ หน้าจออยู่บนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูช่องจังหวะ ช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์ดูบ้าง ไม่ได้กดหนักนะไหลเบาๆเพื่อดูเกียร์ smooth เปล่า นะครับ เกียร์ก็ smooth ครับ ไม่มีกึกกักระหว่างเปลี่ยนเกียร์ใช้ได้ครับ feel ดีขับดีก็มาตรฐานของ Accord ก็แน่นอนอยู่แล้วสำหรับเรื่องคลาสของรถเขาขับดีครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นหอยดูช่วงล่างครับ ดูใต้ท้องกันว่าใต้ท้องเป็นอย่างไรครับมาครับเรามาชมช่วงล่างของ Accord คันนี้กัน รถเพิ่งเข้ามาเลยนะนี่เดี๋ยวบอยต้องไปฉีดล้างใต้ท้องดูโช้คเลยนี่ โช้คเห็นไหมครับเนี่ยดูด้านนี้ก็ได้แห้งๆเลยครับ นะ นี่ไปอีกฝั่งกันบ้างครับเนี่ย นะครับ เห็นโช้คไหม ไม่มีคราบน้ำมันเลยครับ แผ่นซับใต้ท้องเนี่ย ไม่เคยมีรอยกระแทกหรือรอยขูดหรืออะไรมุดใต้ท้องมาเลยนะ รถปีสิบหกนะท่านผู้ชม แต่ช่วงล่างสวยๆอยู่เลยเนี่ย ครับดูโช้คหน้าครับเนี่ย นะครับ ยางเพลาขับครับเนี่ย เนี่ยยังหยึงนิ่มๆเลยเนี่ยยางเนี่ยบูทยางเนี่ยนิ่มๆเลย ดูใต้เครื่องครับเนี่ย ดูใต้เครื่องนี่ไม่มีคราบเยิ้มเลยครับ แห้งๆเลยครับ นี่มั้งครับเนี่ยดูโช้คฝั่งซ้ายมือ โอเคครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมครับป่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Accord คันนี้ดูทุกจุดทุกซอกทุกมุมแล้วรถสวยมากน็อตเดิมไม่มีขยับเลยครับ ใครสนใจคันนี้นะ Honda Accord ปี สองพันสิบหก สองจุดศูนย์ อี แอล นี่เลย คิว อาร์ Code บอย แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับ ได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับสำหรับเรื่องราคานะครับบอยปรับราคาให้พิเศษเลยครับคันนี้นะ ขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท ผ่อนไม่ถึงหมื่น Honda Accord รีบทักไลน์แอดไลน์หาบอยเลยครับ ได้เป็นเจ้าของก่อนใครครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.